ດຸກພີ່ນ້ອງ ດຸກ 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 ນີ້
ປາໂບ ປາໂບກຳປາດຸກ.
ນີ້ປາຄໍ່ ມາຫາເບິ່ງປາຄໍ່ໃຫຍ່ ສະເອົາສະ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ປອດ
ຍັງ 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 ຍັງແຫຼະນະ ວັນໄມ້
ວ້າຍ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ນີ້ ໄປແລ້ວ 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 ໂອ້ຍ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ປາດຸກ
ໄປປາດຸກ ນີ້
ປາຄໍ່ ນີ້ ທົ່ວມີສອງຕົວນີ້ມາ
ໄຟແຮງ
ຫຼີກ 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 ໄປປາຕຳລຸ່ມ
ເພາະວ່າມັນຢູ່ນຳອັນນັ້ນ
ອໍ ມີແຕ່ປາເຂັງ
ເຂັງລ້ວນໆເດ້ ປາຄໍ່ປາດຸກກໍມີຄືກັນເດ້ ປາດຸກ
ໝົດ ປາຄໍ່ປາດຸກ
ສອບທີສອງແລ້ວ ປາເຂັງໜ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ປາ
ປາເຂັງຫຼາຍກວ່າໝູ່ນີ້ເນາະ
ປາດຸກຫຼາຍ ປາເຂັງມີແຕ່ປາ ປາເຂັງມີແຕ່ແມ່ພັນມັນເນາະ. ສະບາຍດີຍາມມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທີ່ຕິດຕາມເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ມາຈູບໜອງ ດອກຈອກ ຈູບເອົາປາພີ່ນ້ອງ. ລຸງລາວຈູບໄວ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວແຫຼະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມັນເປັນມື້ທີ່ວ່າມັນແຫ້ງ. ກ່ອນຊິໄປຈູບໜອງກໍມາເບິ່ງເດັກນ້ອຍຈູບບັ້ງໄຟກ່ອນ. ໂອ້ ຢາກແລ່ນແລ້ວເຈົ້າຂອງໄຟກໍ ໂອ້ ເບິ່ງໃນພີ່ນ້ອງ ນ້ຳນະບໍ່ໄດ້ມີ ມີແຕ່ຂີ້ຕົມ.
ຫ້ວຍລົງຫຼາຍໂພດເດ້. ເອົາ
ໄປລົງຫຼາຍໂພດ.
ປາມັນຖ້າເບິ່ງແລ້ວກໍປານີ້ໂອ້ຍນະ
ມັນດີ້ນນະ.
ຕົວໃຫຍ່ບໍ່?
ບໍ່ຈັກແນວເອົາແລ້ວນະ ແບບວ່າ
ປາຕອງນີ້ຍັງອັນນັ້ນ
ຊິຈັບເອົາຕົວໃດ?
ຈູບປະມານ 20 ນາທີເນາະ ຊິເບິດຢູ່ ຫຼືວ່າເຫິງເຕີບບໍ່?
ເຕີບ ສອດໄປນຳ
ໂອເຄ
ເອົາໄປນຳ
ຈູບໄປນຳ ເກັບໄປນຳ. ກໍເລິກອີ່ຫຼີ ຂີ້ຕົມນະ ປາດເທີພີ່ນ້ອງ ຂີ້ຕົມ ມັນຂີ້ຕົມອີ່ຫຼີລໍ ຂີ້ຕົມຈົນພຽງແອວເນາະ ຍ່າງກໍບໍ່ຢາກໄປ. ໂອ້ຍ ສະແຮງເລີຍ ປາບໍ່?
ຢູ່ເທິງບໍ່ໄດ້
ປາກະເດີດ.
นี่ก็ เอ้าไปทางไหนเบิดเลย โอ้ปลาเข็ง
เอ้าบ่ข้อแต่เห็นบ่
ปลาคอตัวหนึ่งคือวันนี้ ปลาดุกพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาดุกมันลงตมเบิดเนาะ
อุ้ยปลาประกอบไง
เยี่ยมเนาะ
ฮะ เอ้ย ปลาคอ
ผู้อุ้ยปลายังตัวใหญ่ขึ้นไป โอ้โห
เคลื่อนที่ช้าๆมีให้ผมหน่อยงมคักๆก่อน มันเอาบ่ได้เบิดดอก เนาะเมื่อกี้เนาะ
เออ
เพียงช้าๆก็ได้ไปช้าๆ
ลายเลยเนาะก่อนเนาะ ผู้โอ้ยผู้
นั่นนี่ก็ปลาดุกเอาบ่ทันตัวนั้น
ผู้ผู้เนี่ยผู้ผู้ผู้
โอ้ปลาคอพี่น้อง
เดี๋ยวปลาดุก
ปลาเค็งปักมือ
ผู้ผู้มันหย่อนไปแล้วผู้
ปลาดุกปลาอย่าง
ก็หย่อนนั่น
ไปช้าๆไอ้มีไปช้าๆ
ได้แล้วปลาดุก
เอานำบ่ทัน ปลาคอกับปลาดุกพี่น้อง
พอ
ปลา ดุก
เออไปยังปลาดุกนี่
ปลาคอ นี่ ทั่วมีสองตัวนี่มั้ง เรียกว่าเอี่ยนป่ะ เออปลาดุกอีหลีสองตัวอีหลี
จุ่มทางงมครับ
ปลาดุกปลาดุก
ดกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกกี่ตื่นเนาะ
ก็มันแสบเนาะ
เหมือน
ขนาวเอาบ่ได้ก็เน่าเลยนี่ขนาวนี่
ตายเบิดบ่ได้นะ
มีนะ
ปลาคอส่วนหลายมีแต่ปลาคอพี่น้องเอ้ย ปลาคอปลาดุกปลาเค็งปลากระเดิดสามอย่างนี่ แต่ว่าเบอร์หนึ่งนี่มอบให้ปลากระเดิดกับปลาเค็ง
เบอร์หนึ่งแกะไปไม่ได้เลย
กระเดิดกระเดิด เติมไปแป๊บนึง
โอ้เนี่ย
ใจเย็น กินกะเอา ไปแล้ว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 โอ้ยปลาคอใหญ่
รุ่นอยู่
ดูงมดูได้เลยพี่น้องมันนั่นนะ
มันต้ม
มันหย่อนอยู่ในอันที่ตมที่ตมร้ายลีล้อที่ตมนะ ถ้าว่ามันบ่ตายนะเนาะอีก2-3มื้อ แบบมันแห้งนะ มันสิเข้าเบ้าอีกบ่อีกกี้
เข่าแล้วประคอเนี่ยตรงเลยปานนี้
ถ้าเบิ่งปลาเข้าเบ้า <laughs> ขี้ตมน่ะเพียงหัวเข่าเพียงแอว ปลารดคือสิหลายเนาะ
ลงมีละ
เขาเบา มันมีปลารดเมื่อกี้
นี่กระแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ปลาคอ
ก็ชอบไปขาดที่
ช่องมันดูขายแล้วมันจะ
ชอบขาดอยู่เห็น
ไปนานแล้วตอนนั้น
สดมือเลย
โอ้นี่นี่นี่เห็นแล้ว
โอ้ใส่กระสอบใส่กระสอบ นี่ปลาคอ ไม่ได้โตสำนีเนาะหลาย สีอันดูดแทนดอกจอกตายพี่น้องเอ้ยดอกจอกหลายโพด
นี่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 มุนนี่นี่
พ่อใหญ่บ่
นี่
เบิ่งเด้อ มามามาเบิ่งปลาคอใหญ่มาหาเบิ่งปลาคอใหญ่ จะเอาซะอุ้ยอุ้ยอุ้ยปอด
นี่หัวโปลนนะ
ยัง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 อะไรนะวันไหม
ว้ายปลาคอใหญ่นี
นี
่
่
ดุกพี่น้องดุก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  ดุกดุกนี่
ปล่อยโบปล่อยโบกำปดุก
โอ้ย เสียวดิ
ปล่อยน้ำเห็นปล่อยน้ำ
เนื้อตัวนึงอีก จัด เห็นแต่หนวดโอ้ยเห็นแต่หนวดมันเมื่อยแล้วเอา
ได้ในนี้นะยกเอา
มันอยู่ในคอนมันลายโตเนาะ ทำเหมือนเด้อ อีกตัวนึง
พวกมึงก็ชอบคุณไป
นี่เป็นจักรอันนี้พอละ ปิดทางหนามันน่ะ
เอาเมื่ออันแช่น้ำไว้มันสิตาย ปอด
อ๋อเราจนแก่ขึ้นมาเลย
กระสอบที่สอง
สอบที่สองแกไฟแห้ง
ลีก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  ไปปลาตำลุ่ม
ปาด ไปดูเลยได้
จริง
ດູງົມດູໄດ້ປາເຂັງໜ້ອຍນະ ເພາະວ່າມັນຢູ່ນຳອັນນັ້ນ
ອໍ ປາເຂັງ ມີແຕ່ປາເຂັງນະວະ
ເຂັງລ້ວນໆເດ້ ປາຄໍ່ປາດຸກກໍມີຄືກັນເດ້ ປາດຸກ
ໝົດ ປາຄໍ່ປາດຸກ
ສອບທີສອງແລ້ວ ໄປເອົາເມືອແຊ່ນ້ຳໄວ້ ລົງລຸຍຕໍ່ອີກທຸກຄົນ
ເວີຍ ຂຽດຂະດາດ
ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ ລົງໄປອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິໄດ້ຫຼາຍອີກຫຼືບໍ່ ໄວ້ໝ່ອງເກົ່າເດ້ ສາມ
ຜັກບໍ່ໄດ້ເຕັມສອບ
ຫາກບໍ່ໄດ້ເຕັມສອບເດ້ ຄັນເຕັມສອບນະໄປບໍ່ໄດ້. ຍ່າງຖອດໂຕກໍຍັງບໍ່ຢາກລອດແລ້ວນະ.
ຍັງບໍ່ຢາກລອດເນາະ. ເອົ້າ ຄືບໍ່ຈອກຫົວໝູເລີຍ.
ຍັງເວີຍ ປາດຸກ ປາດຸກ ຢ່າວ່າປັກເດີ.
ປາ ປາພໍ່
ໄປໃສ ນີ້ນະ.
ປ້າມ ໜ້າມາເບິ່ງດູ. ໂອ້ ແຕ່ລະເທື່ອນະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້
ມາ ມາ ມາ
ມາສ່ອງເບິ່ງໄໝ?
ໄປມີ
ເອີ ໄປ ໄປມັນນີ້ລະ ມັນຈະໝຸ່ນທຳຍໍ ເອົາເລີຍ ຂຶ້ນແລ້ວທຸກຄົນ ເບິ່ງສະພາບ ຂີ້ຕົມ ຂີ້ຕົມອັນນີ້ລໍ ປາກໍໄດ້ຫຼາຍພໍສົມຄວນຢູ່. ດຽວຂຶ້ນແລ້ວກໍບັດນີ້ ບາງເທື່ອກໍຕອນແລງ ບາງເທື່ອກໍມື້ອື່ນເຊົ້າ ຈັ່ງຊິມາເບິ່ງອີກ ເພາະວ່າປານີ້ກໍຍັງຢູ່. ປາ
ປາເຂັງຫຼາຍກວ່າໝູ່ນີ້ເນາະ.
ປາດຸກ ປາດຸກຫຼາຍ ປາເຂັງມີແຕ່ປາ ປາເຂັງມີແຕ່ແມ່ພັນມັນເນາະ.
ເອົາໄປປ່ອຍໜອງເນາະ.
ປາຄໍ່ບໍ່?
ປາເຂັງກັບປິ້ງ ປິ້ງ
ເຂັງ
ໄຂ່ເປັນຂອງ
ປາເຂັງຄືຫຼາຍແທ້
ຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ.
ມັນມັກດອກຈອກເນາະ.
ປາກະເດີດກໍຫຼາຍ
ມີແຕ່ປາເຂັງ
ແຕ່ແນວຫຼາຍໆ ປາຄໍ່ຍັງບໍ່ປານໃດ ແນວຂະໜາດເບິດຍັງຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ປາ ປາເຂັງໜ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ປາເຂັງອັນ ມັນແບບແມ່ພັນມັນກຳລັງຊິໄຂ່ ກຳລັງຕຽມໄຂ່ ໜ້າຊິໄຂ່ເບິດຄູ່ໂຕ ແຕ່ວ່າໜອງນະ ຄັນເຮົາບໍ່ດູດອອກພັດ ດອກຈອກນະ ມັນອັນ ປ່ອຍປາແນວອື່ນບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍຢາກເອົາດອກຈອກອອກ. ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ປັນກັນໃຫ້ເບິດຢູ່ແປດຄົນ ແປດຄົນ ປັນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ທຸກຄົນ
ໄດ້ເບິດທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນວ່າຊິໄດ້ຜູ້ລະໜ້ອຍລະຫຼາຍສ່ຳໃດ.
ປາຄໍ່ໃຫຍ່ໄປນຳເກາະ ຄົນລະໂຕເນາະເກາະ.
ຮະ ແລ້ວແຕ່ແນວໃດກໍໄດ້
ຄົນລະໂຕ ສາມຄົນ.
ໄດ້ແລ້ວຂະໜາດນັ້ນ
ຍັງບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດແບ່ງກັນໄດ້ນີ້ ປາດຸກປາຄໍ່ ອັນມັນເປັນປາທີ່ວ່າຢູ່ໃນອັນດອກຈອກ ມັນກໍເລີຍຫຼາຍ.
ແລ້ວເອົາ
ຍັງບໍ່ໄດ້ເມືອ ໃຫ້ງົມປາແລ້ວ.
ເອົາເດີບັດນີ້
ໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ແຕ່ລະຄົນ.
ຄູ່ໜຶ່ງ.
ອ່າ ແລ້ວໄດ້ເປັນກະສອບເລີຍ ສອງພູດໂຮມໃສ່ກັນ.
ໄດ້ ໄດ້.
ໄປ ມື້ແລງຈະລົງງົມໃໝ່. ທັງໄດ້ເງິນພ້ອມ ທັງໄດ້ປາພ້ອມ. ປາໂທ້
ນີ້ຊິເອົາມາຂາຍລະຕໍ່ເລີຍ ເຮັດປາແດກ.
ຍິງປືນບາດດຽວໄດ້ນົກສອງໂຕ.
ໄດ້ມັນອອກ ໄດ້ມັນອອກທາງຂາວ.
ເອີ ເອົາໃສ່ໄວ້ທາງຂາວນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ນັ້ນນີ້ລົບແລ້ວ. ເອົາໄປກ່ອນ ມັນຊິເຕັ້ນໄປທາງໃໝ່.
ເອົາກັນນີ້ເຕັ້ນນະ.
ເອີ ທາງໄຟວີເຂົາມາ ບໍ່ໄດ້ເອົາທາງມານະ ບໍ່
ຈັບເອົາແມ່ຜູ້ລະໂຕສອງໂຕ ຜູ້ບໍ່ໄດ້ຖືຖັງມາກະ. ສາວລອຍພີ່ນ້ອງ ສາວລອຍກັບສະຫຼັດມາກຸງເທບໃໝ່ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ <laughs> ສາວລອຍມາໃໝ່ ບ່າວຕົ້ນກໍມາໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ແນະນຳເພິ່ນໃນຄລິບ.
ມາໃໝ່ຍັງຄົນເກົ່າ.
ມາໃໝ່. ເອົາປາເຂັງແມ່ພັນມາປ່ອຍອັນໄວ້ໃຫ້ມັນໄຂ່ພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆ ແມ່ໄຂ່ເບິດຄູ່ໂຕ. <laughs> ມັນຄືຊິຜືນຂະໜາດ.